สวัสดีครับ ผมออฟชัชริตธัญญาภิบาลนะครับ วันนี้ก็มาขอสวัสดีแฟนๆรายการมวยดีวิถีไทยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีกำลังมีปัญหานอนไม่หลับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดไม่ค่อยมีแรงทานข้าวไม่ได้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดข้อปวดเข่ารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็ฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์ไวต้าแฟมนะครับเป็นวิตามินรวมและแร่ธาตุกว่า ยี่สิบ ชนิดนะครับที่ผม ผลิตขึ้นมาเพื่อคุณแม่ผมโดยเฉพาะนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ของผมเนี่ยอายุ หกสิบห้า ปีนะครับมีอาการทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ ท้องผูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับน้ำหนักลดลงไป สิบ กิโลภายใน สอง เดือนเนี่ยครับตามภาพเลยนะฮะโอ้โหแบบผมเนี่ยใจไม่ดีเลยนะครับก็เลยตัดสินใจพาคุณแม่เนี่ยไปตรวจกับผู้เชี่ยวชาญนะครับพบว่าคุณแม่เนี่ยมีอาการภาวะของการขาดวิตามินและแร่ธาตุขั้นรุนแรงนะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมา เพื่อช่วยดูแลเพื่อช่วยดูแลสุขภาพของคุณแม่และคนในครอบครัวนะครับเลยเป็นไวต้าแฟมตัวนี้นะฮะไวต้าแฟมดียังไงนะครับไวต้าแฟมเนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุถึง ยี่สิบ ชนิดนะครับมีอะไรบ้างมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา มีวิตามิน B ช่วยบำรุงระบบประสาท มีวิตามิน C ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็มีวิตามิน D ช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะครับมีวิตามิน E ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ และที่สำคัญเลยมีวิตามิน K นะครับช่วยบำรุงเลือดให้แข็งแรงนะฮะนอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียมนะครับเขาจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดเมื่อย แล้วก็บำรุงระบบประสาทช่วยให้นอนหลับสบายนะครับแล้วก็ท่านที่ปวดเมื่อยข้อต่อต่างๆนะฮะเดิน เวลาเดินก็ปวดนะครับมีเขาเขามีคอลลาเจน type two นะฮะช่วยบำรุงไขข้อกระดูกนะครับลดอาการปวดข้อปวดเข่าได้บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะครับแล้วก็มีเซเลเนียมและ zinc ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในเม็ดเลือดนะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับอันนี้ไว้ใจได้ครับเพราะว่าไวต้าแฟมเรามีเลขจดแจ้งอย.ถูกต้องนะครับโรงงานที่ผลิตได้มาตรฐานมีเครื่องหมาย จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี และที่สำคัญมีฮาลาลอีกด้วยนะครับพี่น้องอิสลามสามารถทานได้เลยทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับหลังจากที่คุณแม่ของผมนะฮะได้ทานไวต้าแฟมอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้โหกลับมาสดใสนะครับสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะฮะนอนหลับได้ดีไม่ตื่นกลางดึกอีกเลยนะครับทานอาหารเนี่ยโอ้โหได้อร่อยได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญมีเรี่ยวมีแรงนะครับหน้าตามีความสุขมากนะฮะไปเที่ยวไหนต่อไหนเนี่ยได้สบายเลยผมก็รู้สึกสบายใจนะครับวันนี้นะฮะใครที่มีผู้สูงอายุหรือว่ากำลังมีอาการแบบที่ผมเล่ามาเนี่ย ทั้งทานอาหารได้น้อยลงนะครับไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนอนไม่ค่อยหลับปวดหัวบ่อยๆเนี่ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับไวต้าแฟมเนี่ยช่วยได้เลยนะฮะหรือว่าจะปวดข้อปวดเข่าไม่รู้สึกไม่สบายตัวนะครับไวต้าแฟมตัวนี้นะฮะช่วยได้นะครับ พิเศษนะครับวันนี้มากับ Tel to Tel ที วี Shopping นะครับ จัดโปรพิเศษให้เลยนะครับ เฉพาะ เก้าสิบเก้า สายเท่านั้น ฟังดีๆนะครับ ซื้อไวต้าแฟม สอง กระปุกตรงหน้านี้นะฮะ ผมให้อีก หนึ่ง กระปุกแถมฟรีนะครับ เป็น สาม กระปุกยังไม่พอครับ ผมให้ท้าวเวสสุวรรณอันนี้นะครับ ไปบูชาอีก หนึ่ง องค์นะครับ เป็นรุ่นบันดาลทรัพย์จากวัดจุฬามณีนะครับ อีก หนึ่ง องค์ อันนี้ปลูกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ราคาเกือบ สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้คุณจ่ายแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ หรือว่า add ไลน์ได้ที่ แอท เทลทูช็อป นะครับ มีบริการจัดส่งและเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ นะครับ แค่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ได้ถึง สาม กระปุกนะครับ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณอีก หนึ่ง องค์นะครับ แอดไลน์ที่ แอท เทลทูช็อป หรือโทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ นะครับโหสุดๆยอดมากๆนะครับ นอกจากคุณแม่ของผมแล้วนะฮะ ผมยังเอาไวต้าแฟมเนี่ยไปให้กับผู้ใหญ่ในวงการที่ผมนับถือนะครับ แล้วก็เห็นผลเนี่ยดีมากๆ โดยเฉพาะพ่อรองเขามูลคดีนะครับ แม่ปุ๊ปิยมาศ แม่จุ๋มอุทุมพรนะครับ ที่แต่ละท่านเนี่ยได้ทานไวต้าแฟมแล้วนะครับ โหสุขภาพดีกันทุกท่านนะฮะ happy กันทุกท่านเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าช้านะครับไวต้าแฟมเนี่ยโหทานง่ายมากๆนะครับ เขาเป็นแคปซูลแบบนี้นะครับนี่เป็นแคปซูลอย่างนี้ทานง่ายฮะ แค่หนึ่งแคปซูลนะครับ ทานหลังอาหารเย็นหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะครับ แค่เม็ดเดียวนะฮะหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลนะครับ โทรมาเลยนะฮะ ที่ Tel to Tel ที วี Shopping นะครับ เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ แอดไลน์ แอท เทลทูช็อป นะครับ ทั้งหมดนี่นะฮะ สามกระปุกนะครับ สองแถมหนึ่ง กับองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลทรัพย์นะครับ บูชาแล้วเนี่ยเรียกเงินไหลมาเทมานะครับ ทั้งหมดเนี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท หุยเหลือ สิบแปด สายแล้วนะครับ โทรเลยครับ ถ้าใครกลัวกดไม่ทันนะฮะ แอดไลน์มาก่อนได้นะครับ แอท เทลทูช็อป นะครับ หรือโทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ ช้าหมดนะครับ โทรเลยครับ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ นะครับ ได้หมดนี่นะฮะ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ สามแถมหนึ่งนะครับ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โทรเลยครับ หรือแอดไลน์ แอท เทลทูช็อป นะครับ นี่นะฮะ ยังยังมีเวลานิดนึงนะครับ โทรเลยครับ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองสามสี่ แอท เทลทูช็อป นะครับ